สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอผ้าโชคสอผ้ารวยชาแนลครับเมื่อนี้อดส่าผีพี่น้องไปพบกับออต้นเศรษฐีโค้งสุดท้ายครับซึ่งคณะนี้ทีมงานก็อยู่ที่นั่นครับมณฑการพารวยเจตุพารวยครับก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมาเน่ากันนี้ด้วยครับขอบคุณครับเอาพี่น้องเขามาฟังมาเบิงน้ากันครับว่าเมื่อนี้อ้อต้นเศรษฐีเพิ่นสิมีน่าทางตัวใด้ปากพี่น้องยบซีครับสาหรับอ้อต้นเศรษฐีครับหงวดที่ผ่านมาครับ วิ to ่งซีตัวเดียวครับบนครับเข้าเต็มเต็มครับของอ่อต้นรษฐีเหล็กวิ่งเหล็กติดเพลินโบเคยหลุดครับไอซูมันยานเดี่ยวมันก็อยากให้ขวัญเบิงไงนะเนี่ยเนี่ยขวัญนต้นไอขวัไปเบิงไอเตื่นเต้นใอขวัญไอเบิงผีขมิ้นแซงทางโค้งทางนี้กับผีแปดซอกตั้งบุญกับผีขมิ้นผีขมิ้นมาแรงแซงทางโค้งเนีบยกว่ามากไงหลังต่ำแล้วว่าพี่ัะตัวอ๋อลราไป เจดังมาไปนี่อ๋อเจดไปรักนี่รถกคุยถาเลยจ้ะเพราะว่าเจดังแล้วเหยีดอันทุลาร์อยู่เราเหยีดทุลาร์ของเรามันก็มีเหล็กประมุ่นเหล็กประมุ่นน้ำมาท่านใดกันเนาะเหล็กประมุ่นท่านใดจักเหล็กเลยค่ะเพราะว่ามันพึ่งจะมาเพราะว่าตามตะเงาะหดก้อนนี่แล้วหดก้อนอีกเขาได้เนาะปูนอ่ะหวดก้อนก็บหน โอ้ตัวว่ข้างล่างเป็นแตกบนสามตัวเนี่ยเจ้านั่นางพี้ากล้องข้างล่างเป็นแตกบนสามตัวค่ะเด็กประมุ่นดประมุ่แตกสามตัวแลค่ะอ่าข้างล่างเป็นแตกบนตัวข้างบนก็แม่คือเจ้าละเนี่ยพีเ็กวิ่งเนี่ยพีเ็กวิ่งวิ่งซีวิ่งพีเรตวิ่งแล้ววิ่งซีตเดียวโดดๆเลยงวดุดงหันนะปูนเนาะเข่าซ้ำ เออผู้ใดกะว่าแต่งแต่มก็ออกหกสี่สองล่างแล้วแต่ว่าน่องห้ล่างไปออกบนเนี่ยบนวิ่งวิ่งซีบนวิ่งซีตอนสรุปบ่ไห้มากเนาะจ้าตอนสรุปบ่ได้มากค่ะข้างล่างวิ่งศูนย์กับซีค่ะหนึ่งศูนย์ข้างบนวิ่งซีกับซีกับอ่าซีกับศูนย์คือกันค่ะเน่นซี คนนีออกซิเนบองหวดบองหอันหวดที่พานมากเอากันยั่งนี่จ้านามัตสก,การค่ะปู้นมัตสก,การค่ะมาติดตามแนวทางกันนนี่ก็เป็นเลขชุดโต๊ดค่บเฟบซี่โอ้ชุดโต๊ดชุดโต๊ดบนนี่บ่ค่อยครุดเด็กชุดโต๊ดบนอืหวดบางหันกับเขาชุดโต๊ดบนบอกค่ะหวดบางหันชุดโต๊ดบนเขาเขาจ้าแต่ว่าอยู่ในชุดทีท่อาจารย์อาไป อ่าเฝ้าเพราะว่าตอนสรุปเขายุคือตัวบนค่ะของวันจันเนาะอาจารย์เกษรีเล็กอยู่ในแนวทางค่ะบอกจากเล็กํำลังบั้นเนาะเมื่อที่แล้วก็หกสี่สองทังล่างกับศูนย์เก้าเนาะเข่าสามตัวบนสองตัวล่างค่เดี๋ยวให้ครับวันนี้ก็วันจันนั่จังวันนี้ก็เลขออกตรงวันจันกรเกี้ตามนี้นเนาะตามนี้แต่ว่าชุดโตัวอาจารย์คัดเน้นออกมาให้แล้วมีสิบชุด ค่ะ10ชุดก็นเน้นไปหกชุดก็มีสองสามเจ็ดสองเก้าเจ็ดสามเก้าเจ็ดสองหกเจ็ดสามหกเจ็ดเก้าหกเจ็ดก็มีสิบชุดที่เน้นๆโตดเป็นสามตัวโตดได้พี่นอ้องได้กันไพ่มักเต็งกันฮะสิบน้อยเราเองเด็กกำลังวันก็นี่สูตรดับสูตรดับนี่เพื่ออันนี้ก็ดับต่อเนื่องมากเป็นสิบสิตวดัดละค่ะอันนี้สูตรดับสูตรที่หนึ่งอันนี้สูตรที่สอง มันมีลายส,สูตรที่สวงแล้วก็มีสูตรที่สามที่สี่มีสูตรดับสีสูตรนี่กะกะบอแม่นว่าอันนั้นดอกกระเพียงเตเลยเห็ดมากขึ้นมากเพื่อที่หาแนวทางเด็กเด่นเนะาะค่ะในสูตรของอาจารย์สูตรกาลังวันอาจารย์ก็ดิคัดหาเด็กเด่นคือหาเด็กเด่นเ้อาก็ต้องมีเหล็กเหล็กสูตรดับมากกว่ากรอบนั่ง ค่ะเดกออกที่บางกอกคนบอกยู่สกลเล้วพี่น้องนี่คือสูตรดับเออกอยู่บางกอกคนบอกคืสกุลนี่สูตรดับสูตรที่หดับตรงตัวหาศูนย์ศูนย์องสองหกเจ็ดสี่สี่เจ็ดแปดสามสกหาเก้าค่ะดับบนดับล่างดับหนึ่งสาประตูบนล่างหากัามสิบแปประตูบนล่างแปดกับแปประตูบนล่างร้อยสิบสี่ตัวรวมกับตัวนี้ อ,อีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่สิบสิบสองร้อยสามสิบร้อยสี่สิบส่วนตะลวงก็โซนี้อีกนี้ตรงตัวดับทุกตัวบนนัง่งเลขสัวนตรงขีดสีแดงแดงโอเลขส่วตรงขีดสีแดงแดงเนี่ยเดน่ดนรวยนไงเด่นเด่นเด่นรวยในสูตรดับอ่างินนี้ก็สีเหลือหาชุดมีสี่หกสี่เก้าสองเก้าเจ็ดสามหกเจ็ดเด่นที่สุดคือสองเก้า ซีหกซีเก่าก็คือเนีย่ยตามหกซี่ 29, เจ็ดสามสามเจ็ดซีหกนี่สามเจ็ดนี่เด่นละค่ะเก่าซี่ซีเก่านี่เด่นละคือสามเจ็ดก็ซีเก่านะเด่นแล้วก็สองเก้าสองเก้าไม่จับสองเก่าก็เด่นจะได้สูตรนี่อ่าตรงตัวดับทุกตัวนี่สี่สูตรสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่ดับสี่สูตรของกระจัน กองสลา,ากไม่มีเลขดบเด้อเอฟซีแต่อาจารย์ที่มีเลขดับนี่เพื่อที่จะคัดเนื้อเลขกำลังวันของอาจารย์ทีด้ชุดเข่งแข็งสุปรัค่ะพระมาวานแนวทางสามสูตรตัวบันนี้อันนี้ก็เลขดับก็พักกันแคบออกค่ะดับดบนดับล่างเป็นแนวทางอาจารย์ที่จะเรียบเดียงที่มาจะคิดอยู่ในเลขกำลังวันตรงนี้ค่ะดับไพ่ดับมั่นมักไพ่มักมั่นเด้พี่น้องพิจารณาเลขออกี่บังกอกคนบอกเจ้ากลน อ่ะชุดโตด,ดกับดได้กันแล้วนเนาะมาด,ดูเลขประมูลล่างเลขประมูลเลขประมูลล่างมวดที่แล้วให้สองกระสีเจาให้สี่หกเม็ดเดียวไปออกสามตัวบนหกสี่สองเนาะอ่าก็เลยแต่ว่าเลขวิ่งของอาจารย์ศูนย์ของอาจารย์เองเอ่าให้ศูนย์กับสีกับเขาที่ศูนย์เนาะโอเคกับเขางวดนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเลขสองล่างหกหมื่นเนาะ เงนินอีคนพิเศษหพยคนหาวิ่งได้วิ่งที่เจ็ดเม็ดเดียวอือลองที่เลขหกคนเจาะมาห้เม็ดเดียวไม่ต้องกลับคือหกเจ็ดแต่ว่าอาจารย์ก็เลยกันเอาไว้สําหรับผู้เอฟซีติดตามไม่ผู้ชื่นชอบดูอ่าคู้มาเบงไม่กับกิจารณาเด้ออ,อ่อาทุนหน่อยหฮาก็เลือกเอาอเแต่อาจารย์ให้กลับเอาไว้เพื่อความไม่ประมาทเนาะ่อันนี้ซ่องซ่องประมุลนลางซ่องประมุลนลางอันนี้มาเบงเลขซองประมูลบนไม่เคยพลาดนะเนี่ย มื่อี่แล้วก็ประมูลล่างสําหรับคนทุนเยอะก็ในสามตัวเนะาะค่ในสามตัวเพราะว่า,าไปขึ้นบนอันนี้ถ้าจเจ้าขึ้นบนนะได้รประมูลล่างเนี่ยก็เอาหกเจ็ดถ้าเจ้าสามตัวก็เอาหลักร้อยอาจารย์ใส่คือสองค่ะเป็นสองหกเจ็ดเอาหลักเจ็ดเอาเจ็ดหลักร้อยไปใส่ก็เป็นเจ็ดหกเจ็ดนีน่นปนไปบนได้เนาะพี่น,อนอ้องแทนๆถ้าเอาจะเล่นพอดครับมาติดตามแนวทางค่ะสำหรับผู้ติดตามในเลขอ่า ซ่องกบเงินนั่งนี่กะคงติดเข้าใจกันดีเนะาะเดินดีงวดที่แล้วก็ไปขึ้นบนสามโตสําสหรับงวดนี้กะเป็นไ้วิ่งพิเศษมากผู้ใหญ่ใจดีกว่าขอขอบคุณได้หลายสำหรับสายวิ่งสายหลุดไม่ควรพลาดต้นเจาะไม่หกเจ็ดกับเจ็ดหกถ้าจเจ้าขึ้นบนสําหรับผู้มีงบมีทุนเนาะเก่าสองใสสองนี่อาจารย์ได้รักลอยสองกับเจ็ดก็มีสองหกเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดไปบนเขนเขนแล้วทีนี้มาดูเลขซองบน เลขประมูลเนาะ<ฆ>เลขเลขซองห้าแสนเนาะพี่น้องอ่างวดนี้คนก็นหายพิเศษมากบนวิ่งสองรองที่เลขเจ็ดงวดที่แล้วก็สายวิ่งสายหลุดกะสมนดงใจปราถานาไปเนาะอ่าแต,ต่ว่าตัวเจาะคนก็บลเา 3, กาคนในสามสับสี่ก็ออกสี่สองเฉพาะเลขประมูลนะเอฟซี FC ยังงงได้ผู้เบิ้งไม่ผู้เบิ้งเกาติดตามสูตรเลขเฉพาะเลขอ่าซองบนซองล่างนี่ไม่เคยพลาดสําสหรับสายวิ่งสายหลุด ามปีมาแล้วเด้องวดนี้ผู้ใหญ่ใจดีเจาะมาให้เม็ดเดียวเจ็ดเก้าสองไม่ต้องกลับบนอย่างเดียวอักพิจารณาเอาวิ่งสองลองเจ็ดในสูตรเจ็ดเก้าสองบนอ่ะดูที่ว่าตัวดับมี้ไหมตัวดับ,บตัวดับไม่มีเก้าสองไม่ดับเก้าสองไม่ดับโอเคผ่านอ่ะสูตรดับนี่คือ เอาไว้หาเหล็กเด่นๆและผี่น้องหาเหล็กเด่นๆนส้สุดกำลังวันของอาจารย์นี่ซื้อแต่ใครจะไปดับในเลขของตัวเองหรือว่าเลขที่คินอบก็เอาแต่ถ้าใครเนี่ยอยากเลือกอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ไม่เคยพลาดงวดนี้มีด้วยตัน5ห้าชุดเนาะแผ่นๆเอาแคบเอาห้าชุดห่ขขาชุดครับใช่แล้ว,วตันออกผนมานั่ <g ül> อาการเดียววานมะน้ำนะทุคนมากครับเมือ่อกันก็ไปซ่องล่างต่แคบอาเดอเอาไปพิจราหน้าอาอกหรือช่องบนเฉพาะสายวิ่งสายรูดนะใครมีเลขดีเลขเด่นเลขที่ชอบเอามาจับใส่ <อะ S 1> เลขล่าง <อะ S 1> ม,มาจับใส่สเจ็ดบะกเลขบนเอามาจับใส่สองับเจ็ดเนาะเห็นหนึ่งที่สองนรัเจาะให้ตามที่เห็นอ่ะกะ อาจารย์กบแปฟให้เลขสำหรับครูมะเบิงไม่ครูมะเบิงไม่ลขประมุ่นบนอ่มันค้นแปลว่าเปน,นี่นี่ก็ให้เจ็ดก้างมคุ 7, 9, 2, มคแปลว่าเป็นเนาะ,ะมังค้นก็จิตตัวเจาเก้าสองวิ่สงสองก็อาจารย์กาแฟเร,ร,ย 40, รียบร้อยทุดตัวหนึ่งคีเก้าเาองสองเจ็ดะนิ่เก้าสองนี่แหละเก้าสองช่วคช่งุของอาจารย์อ่ะอันนี้สำหรับสำหรับอ่แรแต่ช่องประมุ่น สามารถเบางอ่าในแนวทางสูตรทีิดความรวยเดินดีสี่ห้าปีไม่เคยพลาดอันนี้ก็สายรูดสายวิ่งเนาะค่ะเรียบเรียงดีๆได้พี่น้องแต่ละสูตรเรียบเรียงให้ดีสูตรนี้เมื่อที่แล้วให้ตรงนี้ศูนย์เก้าตำแหน่งวิ่งรูดอยู่เลขศูนย์ปรากฏว่าเลขออกศูนย์เก้าตำแหน่งเจาะออาศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ปรากฏว่าเลขออกศูนย์เก้าตำแหน่งเลขเก้าก็เก้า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 ศูนย์ก็ออกศูนย์เก้ามีอาจารย์จับให้เรียบร้อยแล้วคิดเต็มยูนิตสองแถวมี่สามสองสามสามสามทีสามหาสามหกสามเจ็ดสองสองสองสามสองทีสองหาสองหกสองเจ็ดมีได้ยูนิตแต่เด่นสองแถวที่ที่สองตัวไทยสายวิ่ 4, งรูดเนาะค่ะสี่งวดห้างงวดให้หลังนี้ถ้าจำไม่ผิดนะบนบน บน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 ล่างแล้วก็มาเมื่อเมื่อกี้ล่างล่างเมื่อวันนี้คาดว่าน่าจะเป็นบนล่างตัดดับเรียบร้อยแค่นี้นะยังแต่อันนี้คุดเต็มเด้อพี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะศูนย์ที82ทีออกไปแล้วแล้วใส่ข้าวอมาแนงเด้อดูแม่ค้ากันดูก็ค้าบ่จัน เ <wounds> พราการไม่เสียเวลาอาจารย์สรุปในสูตรของอาจารย์อาจารย์ส <condu> ร <front> <lightly favors enders> ุปในสูตรของอาจารย์เรื่อพี่น้องหรือสูตรนี้นะสายมิ้นสายลูกสายจนะเอาไปจับใส่มี้นเองชอบนะไม่มีพลาดไม่เคยพลาดนะแต่อ่านวันั้นบนล่างสูตรนี้ไปบนไปล่างนะไปได้ทั้งบนไปได้ทั้งล่างวัดแล้วล่างล่างว่ดก่อนบนล่างว่ดก่อนบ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 นนฮ่า อา,าะนนจะใ่ถิ่มมาเพื่อถอผลลนพ์่แล้วอาจารย์สนุกให้แันแคนในสูตรของอาจารย์ติดเจ้าสูตรรวมแล้วได้แบบนี้โอ้อันนี้คือรวมเมดสูตรแล้วบ่ะคะอันนี้สูตรของอาจารย์เองโอ้ค่ะสูตรของอาจารย์เองอาาร,รวมทุกสูตรรวมเลขเด่เีรวยค่ะวันนี้่งที่สองรองที่เจ็ดค่ะมันมีขมุมนนะจ้ามีขมุนกันกับท่อม เด็กสมุลคนที่เลียกสมุนเหมือนกันอย่าเด็กสมูลคนที่สองลองเจ็ดเหมือนกันใช่ของอาจารย์ก็เด่นสองเก้าแต่เป็นหกสองเก้าสองสามเจ็ดน้องจับตาด้วยตรองต้งไม่ต้องกล <c oughs> ับเหมือนกันจิบเก้าสูตร,รเรื่มตัวลองสามเจ็ดอันนี้ไม่มีนะเด็กสมูลไม่มีเนะาะแต่สามเจ็ดนีแต่พิสดารคนสูกนี้เนะาะห็น เพงสูดไปคิดความรวยอันนี้รวมรวมจุดเก้าสูตรเด้อจเก้าสูตรรวมแล้วบนวิธีสองลองเจ็ดได้สองเก้าแทนแกนร่นองสามเจ็ดหกสองเก้าสองสามเจ็ดล่างเหมือนเดิมสี่วันที่แล้วอาจารย์บอกสี่เม็ดเดียวสี่เม็ดเดียวค่ะหลักสิดด้วย,ยเป็นปะจ้าเ <laughs> ข่าเลยค่ะแล้วก็ศูนย์กับสี่ล่างมาตัวหนึง่งมาศูนย์เป็นรอค่ะวันนี้บนไม่มีสี่แต่ล่าง นลางนี่สีน่าจะคนอยู่ที่เก้าสูตรสี่น่าจะเด่นมากโอ้สี่เด่นครับล่างวิ่สี่รองหจับชุดแขนๆ6นหกสี่หกสี่จับนํา4สี่หกจ้าตัวลองสี่เก้าตัวกันสี่สี่ตัวลองเด่นสุดคือสี่สามเพราะเอีอยงเนี่ยเลขสามสามารถไปบนล่างได้เนาะจ้าจะสี่สามเด่นที่สุดค่ะในในในตัวลองนะค่ะแต่อาจารย์ เน้นให้เพราะว่าเลขปี2,564หกสีนี้ว่ะท่านออกจ้าในเมื่อสีลาสิออกมาแล้วว่าแล้วซีก็ต้องอยู่ซีต้องยั่ง,ยงนันว่าเมื่อกี้มาเป็นพันบนบาน,บนมาเป็นพันล่างเนี่ยาเน,นี้จ้าเดียอาจารย์จะดึงซีร่องหกอันนี้คือสรุปแข่งของอาจารย์แต่คนที่มาดูใหม่เนาะย,ยังดูไม่ทันก็ดูตามสูตรนะสูตรนี้เดินดีข้ามปีแต่แคบแล้วนี่ก็เลขประมูลบนประมูลล่าง พาะเลขประมูลมีสายวิ่งสายหลุดนะทาทําพลาดนะอันนี้ตัวแปรเลขประมูลตัวแปรเลขประมูลนี่เด่น92เพราะว่าเขาไม่ต้องกลับแต่ของอาจารย์ไม่ต้องกลับเหมือนกัน929ข้านซ <ะ S 3> ้ำไม่เรียบร้อยข้าซ้ำกลับก็เหมือนกับกลับเรียบร้อยแต่อันนี้ของของเลขประมูลเนาะคนละสูตรเลขประมูลเขาก็แน่ครับ ะะอ,อันนี้คือรวมสูตร19สูตรของอาจารย์สว่วนอันนี้ก็แยกออกไปเป็นเลขประมูล<า>เลขประมูลก็อยู่ที่คนติดตามเนะาะค่อนข้าง,ง,งที่จะเท่าออกไปบระอันเพราะนึะกว่าทา้วยค่ะแอดมินิา่งมากมายเจอแต่คนทุเรยค่ะงวดที่ผนะ่านมาเลขเลขเขาค่ะเขาเขาเขาซองประมูลล่างงวดที่แล้วเอาทาท๋ทางช่องมาอยู่ค่ะมาเนาะลขตู่กับมณฑการมากค่ะมณฑ์มณฑ์มณฑการกับมาเนาะคเพราะตอนมณฑการ เด็กหนาจีอ่านเพราะยังไงได้ไปแล้วดิซื้อะไรได้มีรองป่าวหาเนาะมันประการอาจารย์เพราะว่าอันนี้อันนี้โค้งสุดท้ายของอาจารย์เพิ่งสวกมาเป็นเป็นในในแนวทางที่แอดมินมาไทยเนี่ยเป็นเป็นเป็นผู้แรกที่ใดไทยค่ะเพราะว่าอาจารย์ที่มีชุดสรุปเนาะโอ้อาจารย์ที่สรุปคั้นช่องใดได้มาไทยช่องสรุปกติเห็นตัวแขวนแขนโอ้นี่คือตัวแขวนแขวนเพราะว่า คือขันออกขันออกไปตะกอนโมคืออาจารย์คิดร่วมสูตรทำนวนออกไปกอนโมไม่ติดซื้ออะไรเข,ข้าใจวาเข้าใจค่ะเมดกอะสูตรถ้าถ้าถ้สูตรนี่สูตรนี่ของอาจารย์นะถ้าออกไปตอนนี้ก็อันแล้วนี่เห็นว่าเด็กเด็กอ่าสิดความรวยค่ะออกไปก็อันเยบร้อยส,สูตรนี่เขาเงนงเอาไปซื้อดีเนี่ยอยู่ในกรอบซีเล่มไม่เคย้พลาดกรอบซีเลื่อมไม่ใกล้พลาด เดี๋ยวเมื่อยานเมื่อยานเน่ะออกไปอั้นเลยเพราะฉะนั้นคุณสุรุลแขนแขนอาจารย์นี้กักเอาไว้ไงกักเอาไว้เพิ่งจะได้ทายตั้งแต่ทิมนี่ทิมแรกอ่าใช่แมนไม่เพราะว่าช่วงพงสุดท้ายอะไรดิจงพงศ์จะทิมสามเหรอเนาะค่แต่เลยว่าว่าพรุ่งนี้ว่าจะออกแต่พอดีแอดมินทางช่องยูทูบเนาะมาฝากเอกซีจะเลยออกมาให้ค่ะเพราะว่าถอดไปแล้วคือตั้งสิษตัวนี้ซื้อก็ได้ค่ะ เห็นไ่คือสูตรเดือนดีทางปีแต่วเลขสมมนติกันแน่นอนรวอแล้วคือว่าได้อ่าคือว่าได้เลขสมมุเนี่ยบัดที่นี้ในสูตรของอาจารย์เนาะอครูมาไทยไม่ก็บอกเข้าใจนี่คือผมงสุดท้าสุดไทยนะเออคือรวมเลขเด่นแต่ว่าตามสูตรก็แล้วแต่คุได้มากแต่ว่าบางคนคนตีดสามยังไม่ของอยู่เด้ไม่เคยพลาดของแต่ว่ากระสีหลายตัวบางวดกระสีว้นสองชุด บางวนเดือะหาชุดบางวดนเดือะสิบชุดแต่ไม่ผ้าอันควาสามตัวโตดมาหลอามตัวโต๊จ้าเอามาหลอกไกใส่เบิ้งล่างคนสองสามหกเจ็ดเก้าคเนี่ยบินสองสามหกเจ็เกะเป็นเนื้อทดาพี่น้องจะแช่ต้มสาีเอาสาวเล่าสาวเล่าพี่น้องพี่น้องเอฟซีเบื้งล่าสูตรใครอยากได้สูตรแต่จารย์ก็ ตอนคลิปเบื้งเนอะอาจารย์ก็มีสูตรให้ค่อนข้างสิมากไม่ะเพาะเฉพาะตัวนี้รวมแล้วสิบเก้าสูตรอีนรวมแล้วสิบเก้าสูตรนีม <ะ S 2> มนมาคัดใ<อ>ห,ห,ห<ๆ>้เหลือเน้นๆน้นตังหัวกะทิเลยนะคะ ก็คือโค้งสุดท้ายนะคะที่รวบรวมมาแล้วคือลงทุนใดเลยงบหน่อยนะคะนี่คือชุดนี้แล้วค่ะตามตามใจห้อสอบคนที่แมนแมนเลขมาที่สิบหกเดือนห้าสองห้าหกห้าคือว่า f อซที่เข้ามาดูใหม่ก็ใจเย็นๆอย่าพึ่งใจร้อนพออย่างสลากออกเลขรางวัลอีกเดือนหนึ่งสองขังเนาะ ครั S <S ้งแรกเราเบิ่งไปก่อนดูไปก่อนครั้งที่สองเรามั่นใจเราค่อยว่า <laughs> บางทีเราลงทุนในครั้งแรกผิดหวังเนี่ยแต่ผิดหวังไม่เป็นไรครั้งที่สองกองสลากก็ออกเหมือนเดิม,เร,มเรามีเรามีกิตใจสู้ซะอย่างแต่ว่าเอซี่ามว่าม่กับิดตามตุนตะกอนว่ามีความเป็นไปได้ไหม <c oughs> จะเข้าไปใจห้อนกันย <c oughs> ังว่ามั่นใจเนาะค่ะเพราะว่าจัง ตั้งท่องอ,อย่างก่อนเจตูค่ะเจตูหรือว่าม่นจะก,การนี้หรือว่าท่องได้หลายที่คนมาทายคนก็เขาใจในแนวทาง<ะ>อันนั้นเอฟซีสามารถติดตามแต่ละสูตรได้แล้วค<ะ>ูอคนเบิ่งมาก,ก่อนอ่าผู้เขามาใหม่อจะยิงยิงเขาก่อนแต่ว่าคนมีเลคินชอบนั่งไปเป็นแนวทางใดเนาะ,ะ,ะอาจารย์ก็ขอให้รำรวยให้โชคดีมีไส้ทุกคน<ะ>มือหนีพิเศษเลย <laughs> สาวเล่าสาวน้อยสาวไทย เ้าอมสิ้นเท่ากระซอกรยู่นหนีด้ะม่าถือมือได้พี่น้องอาจารย์เห็นไปแล้วไปแล้วไม่ใช่พอดีว่าสีหายมาออื่นพอดีทีมงานทั้งช่องยูทูปมากก็เลยนี่ออกมาหาเพราะว่าทาทาเลขออกจากอาจารย์ไปแล้วค่อนข้างจะเป็นเลขอันเล็กกันจะเป็นเลขอันเล็กกันเลขดังไปเลยนะคะเพราะว่าก็เลยเอาไปจงโร่งสุดท้ายน้ำพี่น้องผู้ใดเข้ามาเทียบหน้าจอไปนะคะตั้งทาตัวยนะคะ กด,ดัเขามากนะคะติดตามในซองนีแบบแก๊หนาจอไว้เยออันนี้เลยหัวรัฐบาลัทานที่สิพหกจิกคข้อาสองันหศร5 6ยหสิบานะคะเป็นแนวข้างไหวนะคะชอบกระจัดพัดก,กับพานด้วยค่ะ <S <S อย่าเอาพี่น้องทางช่องโกผ้าลวยเห็นแล้อเนาะเนาะสามตัวตรงอันนั้นเป็นโครงสุดท้ายแท้สุดเลยพี่น้องแล้วก็มองนี้กับเป็นอันที่เห็นเนี่เป็นสามตัวโตัวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องกับคือสีหูจักดีอยู่ดรอก ปูซีหาสามตัวโต๊ะเข้าทุกงวดนะะเนาะเนาะเอาสำหรับลิปนี้เจตูฝากพี่ฝากน้องว้แต่เพียงเท่านี้เนาะจา้ะเนาะสำหรับท่างช่องโกพา้าด้วยค่ะสวัสดีค่ะมั่นาการท่าด้วยไม่เลขเจตุบอกเลยค่ะสวัสดีค่ะเอ้อมนทการฉีขัานพี่น้องมนทก, <laughs> การฉีขัน้นเมื่อ มืเมื่อนะคะสำหรับเอ่อไหลนี่เนาะพี่น้องนะโอ้ยเก่านะคือขึ้นในหอดิพี่น้องอีกไม่กน่อยก็เด้อเราไปฟังอีกก่อนนะคะเอาบ่อยเป็นฟังเอ้าเอฟซีทีบ่มีแนวทางค่ะเขามากไหมจิดตามนี่เนาะอันนี้สิไล่ให้เบิ้งแต่้งสามก่อนให้หลังเนาะออกวันศุกร์เลขออกหกหนึ่งแปดอันนี้อาจารย์ขอสามตัวเนาะม่ตสถานเนี่ยว่าไทยอยู่ค่ะหกหนึ่งแปดนี่เนาะกับเจตุกับแม่หกหนึ่งแปดปะคะหกหนึ่งแปดนี่สามตัวตรงเลยเนี่ยของอาจารย์ ามตัวตรงแต่ว่าอยู่ในชุดต้นีู่่ละยู่ในชุดต้นได้ค่ะตัวตรงข้างล่างออกศูนย์หนึ่งเนาะออกข้างศูนย์กะเข่าบนล่างมากงวดวันเสาร์ที่ผ่านมาก,กว่านานันกะทางบนออกเก้าหนึ่งเก้ากะชุดต้นก็ลดไปเพราะว่าเป็นเลขหามข้างล่างออกหาแปดเนาะขหาแปดบาทมากงวดที่ผ่านมานี่แนวทังออกวันจันทร์ ข้างบนออกหกสี่สองก็เขาชุดโดตดอาจารย์เนาะ <peare. S 2> อาจารย์ไปตัดตัวตรงออกเสียไดย้แต่ว่าอยู่ในชุดโตด,ดนี้มาในข้างล่างกับศูนย์เ้บ้านงวดนี้เลขออกวันจันทร์เหมือนเดิมก็นําไปพิจารณาได้สําหรับเอฟซีที่มาติดตามใหม่เนาะค่ะให้เลือกเอาอยู่ในตรงนี้เราเลือกสักตัวสองตัวให้เราชอบหรือว่ามีเลขดีเลขเด่นไพ่นอนโมบฝันฝันโมเมนตก็ามาติดตามบึงย่ในนีเลือกเอาไปสักชุดหนึ่งเนาะพี่น้อง ค่ะอ่าเป็นบนเป็นล่างไม่ใช่ว่าจะเดินดีเข้าตลอดเราบางครั้งก็ไม่เข้าเลยบางครั้งเข้าแต่ล่างบางครั้งเข้าแต่บนแต่บางครั้งก็สามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่งวางแต่ที่ผ่านมานี้ก็ยังไม่เคยหลุดเนาะจ้าการถายกันมากกันยังไม่เคยหลุดทีทัทงทีมงานคนมากค่ะน<า>้อาเป็นเอาไว้นะคะแคบเอาไว้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอให้โชคดีกันนานสุขทุกคนเด้อสาธูจ้าทูจ้าทูจ้า สวัสดีค่ะแค่ขอล่มก็ได้สิ่หน่อย